สวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมอันนี้นางรำจากกกอกนะครับผมเพิ่นมาอย่าง
ข้าวเหนียวก็บ่แพ้ลุงเอ้ย
เอาไว้ใส่น้ำ
เพราะว่าแต่เก้าเห็นลุงกินข้าวสวยมา
กินเมื่อกี้นี่
โอ้
เขาว่าร้าน นั่นแซ่บก็เลยลองแวะกิน
ร้านเปิดใหม่บ่ลุง
บ่
ร้านขั้นเงิน อีหยังสอง
พาไปกินบ่
ชนะแพ้ แพ้บ่ โอเคแพ้
บ่ได้ใส่มาซื่อๆดอก
ป้าได้สะลูก
ลุงเอาไว้ในรถนี่แหละ
ป้าได้สะ ไม่ได้มา
ค่อยมา มาตากแดดมากันเนาะ
เป็นห่วง
ที่ล้ำอยู่แต่เมื่อกี้ยอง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 
ลำแล้วแล้ว
โอ้เอาเจ้าคือฟ้าไว้แท้ ข่อยสิไปทายเจ้าล้ำอยู่แหมพ่อลุงมาแล้วมาทายลุง
ยอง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 
คอยกะรีบมาถ่ายลุงนะเจ้าเห็นอยู่บ่ข้าวเมื่อวานนี่ลุง
ข้าวหยัง
เบิ่งคลิปคอยอยู่บ่
ข้าวหยังอีก
เจ้าเบิ่งคลิปคอยอยู่บ่เมื่อวานนี่
คลิปเนี่ย
ไม่ได้เบิ่ง เอาไม่ได้ดูก็ผ่านไป
เบิ่งเจ้าของแม่พี่
เบิ่ง
อีกช่องพี่ต่อมากับไผ่มางั้น
โอ้เพิ่นปนกน่ะบ่โอ้
ช่องเจ้า
เจ้าคอยไม่ได้เบิ่ง
บ่ค่อยจะเบิ่ง
บ่เบิ่งแล้ว
ยังมีเบิ่งเขาเฮาเฮิรนเจ้าน่ะป้ามีเบิ่ง มีเบิ่งแล้วเอามีเบิ่งแล้วผ่านแล้วบานนี้เอา
อ๋อเดี๋ยวเขาไปเบิ่ง
ดูคลิปผมก็ได้
ตั้งตั้มน่ะบ่
มีแม่น
ลุงดูคลิปลุงอาจจะบินตรงกับกกอกตอนนี้เลย
จะมีได้เบิ่งบ่คลิปคอยเมื่อวานนี่
มีมืดแล้วเพราะว่าเขาไปแล้วว่าแม่
เขาไปแล้ว
ลุงยังไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอมไปสมพ่อยังสมพ่อยังไม่ได้โทร
ใส่น้ำลายเด้อ
เข้าใจไหม
อ๋อใส่ แก้วนะ
ไปน้ำไป
อมเอาสามอม
น้ำไปเพิ่นสิไปเบิ่งคลิปเจ้าน่ะ
บ่ไปนำไปดู ไปเบิ่งคลิปคอย
แล้วลงนับสันนั่นอีกแล้วนี่
ไปแม่ชีบ่ อ้าว
ปอดโอ่งเนาะ
อ้าวเบาเจ้า
ว่าแม่มาต่อยแล้วแม่มาต่อยโค้งมันใหญ่
เขาเจ้าว่าทักเขาเจ้าว่าทัก
นึกว่าทักควาย
ห้ามทักว่าหยังได้ก่อน ห้ามทักว่าอ้วนห้ามทักว่าหยังได้ก่อน
จนกบบุหลุดนะ
ใหญ่กว่าเก่าบ่
มันมีกี่คำนะห้ามทัก
นี่แหละแม่ครัว
เห็นแล้วมีกองทุ่มจะเป็นแบบนี้บ่เนี่ย
พวกเรานี่แหละเนาะ
อ้าวลุง ลุงดิ้นแม่ชี
อีไปใส่ละ
ปูนกุ้งเครื่อง
คือเลี้ยงดีแท้
คือกับปาดตัวผูกับตัวแม่น่ะนะ
คนละไซส์เลยลูกเอ้ยเมียกับหูนะคนละไซส์
โอ้ทักแห้งแบบนี้แถวลุงพีใจคักเว้ย
เพิ่นว่าปลาเจ้าแม่
แม่ไม่ไกลกับพวกงอกหนามากกับจิบ่ทักว่าแม่อาชีได้เลยนี่
อ้าว จำไม่ได้บ่ลุง
โอ้ยพวกนี้
อ้วนโพด เขากินดีอยู่ดีลุง
มีเหนือมีหนัง
แขนสองขาไปแล้วเนาะแขน
อ้าว
เอาอีแขนใหญ่สองขาไป ว่าปล่อยอ้วนแท้ ไปปิดน้ำหนักเด้อ
อ้าว
อ้วนกว่านี้ไปยากมายากเลย
เออทางนั้นเอิญมาแล้ว
มีเสียงเรียกร้อง มีเสียงเรียกร้องความสนใจอยู่ทั้งพุ่น
ครับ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 
เออเออครับเลย
ฝากเฮ็ดคักเลยเด้อไหนบ่ถึกใจใครสั่งให้แก้ได้
เราสั่งลือเด้อสั่งพงเอ้ยมันยังบ่เข็ดติเจ้าอ่ะ
เพราะว่ามาท่านได้แก้แบบเขาเลยมาสายมานี่
โอ้ยกินเขาแล้วแกะโลดเพิ่นมาถามถามเพิ่นเฮ็ดหยังคนขึ้นไล่บ่ทันได้ลงดูเพิ่นว่า
ใช่แล้ว
มาและบอก
ฮะ
ยังไม่ออกเลย
สารภาพยังสารภาพบ่ดู
ว่าสารภาพแล้วเราบ่ได้เบิ่งคลิป
สารภาพยัง
ลุงไม่ได้ดูคลิป
บอกมา แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นพูดมา
ไม่มีอะไร
ไม่กล้าบอกลุง
ไม่กล้าบอก ถ้าลุงไม่รู้ไม่ต้องพูด เป็นความลับ
คอยนี่ละสิเป็นคนบอก
ถ้าลุงไม่รู้อย่าพูดให้ลุงฟังเด้อ
อืม
เรื่องเมื่อวาน
ย่าไม่ต้องพูดหรอกย่า
อ่า
เดี๋ยวเราโดนแน่เจ้า
เจ้าโดนอ่ะครับผมนั่งล่ำจากกกอกเพิ่นมาล่ำนะครับ
ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ขอ
ครับผมตั้งบนสร้างมันก็เห็นงานอยู่ด้วยครับผมต้ององค์ปูนะครับผมเนาะตามที่พูดไว้เมื่อคลิปที่แรกนะครับผมเนาะ
บ่ได้เบิ่งส่งคอยเลยบ่ลุง
จะปาดงแล้ว
กินมือว่านนี่
มีอะไรในคลิปฮะมีอะไรอยู่ในคลิป
ดูแล้วดูแล้วอย่าขาม
กดขามโฆษณาให้เรียบร้อยดิ
เอาเบิ่งไปก่อน
กดขามโฆษณาให้เรียบร้อย
ลุงเอาเอาเอา
ใช่วะเปิดประตูไว้แบบนี้นะเขาได้ยางเขาเลยนะ
แม่น
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นนี่พ่อ
ดูให้จบคลิปเด้อลุงเด้อ
อ๋อแอดมินมาใส่เกงกระสันมากป่ะเนี่ย
เอายำยำยำมันจบก่อนเด้อลุงเด้อ
ใครมาหืม
ฮะ
พูดได้ไหมวัน
เอาก็ดูในคลิป
สารภาพบอต้องเบิ่งในคลิปเพิ่นสิบอกเพิ่นสิลองเข้าไปดูคลิปเด้เนาะ
นั่นน่ะเห็นไหมลุงดูนะ
สนใจขนาด
เห็นไหมลุงดูนะลุงดูนะเห็นไหม
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงิน
ย่าสงสัยคลิปนี้จะได้โฆษณาจากลุง
อ้าว
ทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ
ย่า
ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุน
มิตรนายเปรี้ยว ไปถ่ายคลิปมิตรนายเปรี้ยว
สุดท้า
บ่มีอย่างเลย
ย แดนสวรรค์
โอ้ยปานอะไรเขาบ่เบิ่ง อ่าน เห็นได้เปรี้ยวเซยผมเลยนะ นี่น่าคลิปนั่น อันนี้บ่คนแปลกหน้าเขาบ้านนะ เอายัง ติดต่อลูกค้าอยู่
โอ้ติดต่อลูกค้าให้แล้วอยู่
นี่บ่คนแปลกหน้านะ
อะไรลุง
นี่บ่คนแปลกหน้านะ
เอาที่แรกนั่นเด้
โอ้ย
ที่แรกนั่นเด้ตอนแอนออกมาหายนั่นเด้ แอนออกมาหายนั่นเด้
แอน
จะเคยเห็นอยู่บ่ลุง จะเคยเห็นอยู่บ่ แน่
ผู้ใด บ่ฮู้จัก
อืม
2 เม็ด
ได้ปอกแห้งพร้อมได้ลุงเอ้ยนั่นน่ะ
บ่เว้าหลายดอกมันน่ะ 2-0นะมันก็ ทีมแต่ง
กำไรบ่
แต่งก็แต่งหลายโพด แต่งไปจักละ
หลายอยู่
<laughs>
ยังน้อยก็ขาดอยู่ดอก2-0นะ2-1บ่ขาดปานใด
มันก็ได้สามแต้มเหมือนกันนะ
ใส่ อาทิตย์
ฮะ
อยากใส่บ่กำไรเยี่ยม
บ่ได้ใส่เลย
อยากได้อยู่บ่
อยากได้อยู่
บ่แล้ว
คักไหมล่ะ
เท่เด้เนาะ
โอ้ยไปใส่โคตรลงจาก
เออ
เบิดบ้านเบิดเมือง
เขาจะติดตามตลอดเนาะ
มาขอเงิน สำหรับคลิปนี้
อันไหน
อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้
ตัดเองก็ได้
กำไรเอ็ม
AM คือหยัง
EM กำไรติดตามตัว
อ๋อเจ้าอยากใส่บ่
เราถาม
อ๋อเจ้าอยากใส่บ่เจ้าอยากใส่บ่
โตจากใส่บ่ <laughs>
ขาล็อกบ่เขาเอิ้นน่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ใช่บ่